วันนี้เรามาวัดนี้นะคะทุกคนท้าวเวสสุวรรณค่ะทุกคนค่ะ เป็นวัดติดภูเขาค่ะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะ นี่ของให้ไหว้บูชาอยู่ทางนี้ค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน สวยมาก นะคะ พญานาคก็สวยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ วัดเจ็ดท่อค่ะทุกคนค่ะ มีทางขึ้นมาข้างบนด้วยค่ะทุกคน เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะทุก ไปค่ะ พระศรีวลี จอดแล้วค่ะ แม่ใส่เรียบร้อยแล้ว